ขึ้นมาให้เสมอเส้น อาฟังครับทุกคนยกมือขวาขึ้นมาแต่บ่าคนข้างหน้า ยกมือขวาขึ้น เอ้ยม่วง ไม่ต้องรักกับฟ้ามากเธอปีก อ่ะ เดี๋ยวจะออกคำสั่งเป็นคำเบาอยู่ไม่เข้มแข็ง ผมจะเริ่มลงโทษอย่าหาว่าผมโหดร้ายนะทั้งหมดทราบ ทั้งหมดจัดแถว หมดนิ่ง เสียงแค่นี้เหรอเอางี้ ผู้ฝึก ขึ้นมาบนเวทีคนหนึ่ง ดู ผมจะเริ่มจากลงโทษเบาที่สุด สิบครั้ง เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เพราะอะไรรู้ไหม
มันไส้
เชิญ ทีนี้ตาพวกเธอบ้างถ้าไม่ดังนะผมไม่สั่งสิบนะอันนี้สาธิตสตาร์ทที่หนึ่งร้อย ช่วยกันถ้าไม่อยากเหนื่อยทั้งหมดทราบ ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง ใหญ่สีน้ำเงินคนหน้าสุดไม่เฮ่เลยทั้งหมดสิบครั้ง เสียงนับไม่ดังเอาใหม่สิบครั้ง เริ่ม นับดังแล้วแต่ทำไม่พร้อมกันเอาใหม่สิบครั้ง เอาเบากว่ายี่สิบครั้ง สิบครั้ง เริ่ม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหม ทั้งหมดจัดแถว เอายังเบาอีกเหรอ ทั้งหมดนิ่ง ใครมีโรคประจำตัวยกมือ
ซับจางครับ
เป็นไรครับ พอผืดฝึกได้ที่ฝึกไม่ได้มีเพียง ตาขาว นอกนั้นฝึกได้หมด ทั้งหมด ให้ดังนะทั้งหมดจัดแถว ดีมากครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคนก็ให้ดังเหมือนสามร้อยกว่าคน อย่าให้อายรุ่นอื่นครับ ไอ้ไอ้ในหมู่สีชมพู ยกศอกซ้ายให้ดีๆเอออย่ายืนแบบรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์งั้นไม่เอาไม่ชอบ แบกไว้สุดแบกมา เอ้ยดูมันหน่อยดิไอ้ครูฝึกชมพูไปไหนหมดวะ ผมหาเรื่องลงโทษทั้งวันแหละอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดจัดแถว มาดิมา ใครอยากลองของมา ทั้งหมด นิ่ง ครูฝึก ไอ้ห้อยขึ้นมา เปลี่ยนชื่อไม่ต้องคำสั่งนั่งแบบเยาวชนทั้งหมดนั่งให้กระโดดกลางอากาศปุ๊บขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรงดูครูฝึก นั่งแบบเยาวชนนั่ง หลังตรง หน้ามองตรงไปข้างหน้า สั่งตามสบายใช้มือตบหน้าขาสองข้างให้ดัง ตามสบาย เชิญ อืม ถ้า ไหนรวยเหลือเกินเนาะแจกตังค์มาละร้อย ไอ้โลนเอ้ย ทั้งหมด นั่งแบบเยาวชนทั้งหมดนั่ง ยืน ทั้งหมดสิบครั้ง เริ่ม เพราะอะไรรู้ไหม ทั้งหมดจัดแถว อย่าลืมอย่าลืมอย่าแผ่วอย่าเบา ทั้งหมดนิ่ง นึกดูให้ดีเวลานั่งต้องทำอะไรบ้าง นั่งแบบเยาวชนทั้งหมดนั่ง ถ้าอย่างนี้รอด มือ มือ เอ้ยในหมู่สีชมพูมือ เอ้ยไอ้แดงกับเหลืองมันจะรักกันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มึงก็ต้องขยับออกมา มือ อ่ะเดี๋ยวขอโทษครับคุณจะกินเด็กผมหรือไงครับ เอาเบาๆก็ได้
เสียงดังฟังชัด
อ่ะเชิญครับ
แดง
อืม
ชาย สิบเอ็ด
กูรำคาญปากมันเหลือเกินว่าปากกว้างเหลือเกิน
หญิง สิบสาม รวมแล้ว ยี่สิบกระเทยไม่มีครับผม
ขอบคุณครับ ดูละเอียดยิบเลย อ่ะ สีเหลืองครับเชิญ
ทำอะไรพี่
รายงานยอด เออ
ไม่เลยทำ
อ่ะ ไอ้เป็นตัวอย่างเออเป็นตำรวจตำรวจ
สี่เรื่อง สี่เรื่องครับ
เดี๋ยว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 ใครจะมีเรื่องเอ้ย
สี่เรื่องยอด
ใครจะมีเรื่อง
ผมรายงานไงผมรายงานสี่เรื่องไงสี่เรื่อง
ใครจะมีเรื่องมึงบอกอะไรมีเรื่องมีเรื่องเลย
สี่เรื่องสี่ผมมาสี่เรื่องเนี่ยสี่เรื่องเนี่ย
อะไรของมันวะ
เนี่ยสี่เรื่องเนี่ยหนังกันเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยสี่เรื่องเนี่ย
อะไรเนี่ย ฮะ อ๋อ ภาษาท้องถิ่น
ได้
มันเป็นคนใต้
ได้เป็นคนตายพี่เป็นคนตาย
มึงใครตายวะ
ผมเป็นคนตายใครตายอ่ะไม่มีใครตาย
อ่าเชิญครับอนุรักษ์ท้องถิ่นอนุรักษ์บ้านเกิดครับเชิญ
สี่เรื่อง
อืม
สี่เรื่องนะครับสี่เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวสี่เรื่องโม่ชาย โม่ชายสิบเอ็ดโม่ยิ่ง
เดี๋ยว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 อะไรหม้อหม้อหม้อชายหม้อหญิงอะไรวะ
โม่ชายกับเด็กผู้ชายอะเด็กผู้ชาย
เฮ้ยเอาให้มันชัดเจนอย่ากำกวมไม่เอา เอาให้มันชัดเจนครับ
สี่เรื่อง
อืม
เด็กผู้ชาย
เออ
สิบเอ็ด เด็กผู้หญิงสิบสาม
เออ
รวมทั้งเม็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กมึงนี่เขานับเป็นเม็ดเหรอครับ รวมทั้งเม็ดอะไรของมึงเนี่ย
ทั้งเม็ดแปลว่าทั้งเม็ดนะทั้งทั้งเม็ด
เอาให้มันเป็นภาษากลางหน่อยให้มันชัดเจนหน่อย
ภาษากลางโอเคได้ภาษากลาง
เออ
ชายสิบเอ็ดหญิงสิบสามรวมทั้งเม็ด
อืม
ไงอะ
อืมอืม
รวมทั้งหมดสิบสามบวกสิบเอ็ด ยี่สิบสามครับผม
สิบสามบวกสิบเอ็ดมึงตกเลขหรือเปล่าเฮ้ย เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
นี่นี่ ต่อไปขอเชิญสีเขียวครับยอดตามนี้นะครับ
สีเขียว เสื้อสีเหลืองเจ็ดคน เสื้อสีขาว
เดี๋ยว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  ผมให้คุณรายงานชายหญิงไม่ต้องมาเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้อขาวไม่ต้องขนาดนั้น
แบบละเอียดบอกแบบละเอียดเลยเอาเจ้าชาย
เอาชายหญิงอย่างเดียวครับอ่ะ
เอาชายหญิงครับ ชายสิบเอ็ดคนหญิงสิบสามรวมยี่สิบสี่ครับ
ขอบคุณครับแค่นี้ไม่ต้องมาแยกชายขาวเขียวเหลือง ต่อไปขอเชิญสีน้ำเงิน อะไรเนี่ย อะไรวะ ให้มารายงานยอดงงให้กูอ่าน ฝอยทองน้องแทนอายุสิบเอ็ดปี โรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์สังกัดกรุงเทพมหานคร ละเอียดยิบไหม คุณแม่มารอพบอยู่ที่อัฒจันทร์ถ้ามาแล้วยกมือให้ทราบด้วย แหม่มึงนิดเนาะ มึงชื่อวิสรุตเหรอ ไปเคลียร์ร้านป้าอิ๋วด้วยนะยังค้างมาอยู่ไม่ใช่เหรอ มาไหมครับยังไม่มานะครับคุณแม่ครับ ผมคาดว่าน้องก็คงเดินทางอยู่รถติดนะฮะการจราจรในกรุงเทพเข้าใจครับก็คงมาคงมาถึงโรงเรียนประมาณบ่ายสามครับ อ่ะรายงานยอด รายงานยอดสีน้ำเงินเท่าไหร่ เขาแยกชายแยกหญิงมาเท่าที่เห็นนี่แหละโอ้ยนี่นี่
สีน้ำเงิน
ครับผม
ผู้ชาย และผู้หญิงรวมแล้ว มากกว่าสีเขียวหนึ่งคนครับ
โอ้โห มันขี้เกียจขนาดนี้เลยเหรอชายกับหญิงมากกว่าเขียวอยู่คนหนึ่งว่างั้น มึงแยกให้มันละเอียดเอางี้
รวมแล้วมาก
ผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยแล้วครูฝึกสีน้ำเงินยกมือ น้ำเงินยกมือ อ่า สามคนเหรอครับ อีกคนหนึ่งไปไหนเอ่ยโรงพัก บางขุนเทียน มันต้องสองคนดิเฮ้ย อ่ะไม่เป็นไรครูฝึกสีน้ำเงินทั้งหมดสิบครั้ง
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
เอาคุณรายงานไม่เหมือนชาวบ้านคุณกวนผมไงสิบครั้ง
สิบครั้ง
เริ่ม อ่ะรายงานใหม่
ผู้ชายสิบสองผู้หญิงสิบสามรวมยี่สิบห้าครับ
ก็แค่นั้นน่ะเหมมาบอกมากกว่าอยู่คนหนึ่งว่างั้นกูต้องคิดอีกต่อไปขอเชิญสีชมพู เฮ้ย ให้รายงาน ผมให้รายงานผม บอกให้รายงานผมไม่ได้ให้รายงานพวกเดียวกัน ไอ้นี่มันรู้เรื่องปะเนี่ย
รายงานพี่นะ
เออ
สีชมพู
ไอ้มึงพูดได้ชัดเลยดิสีชมพูไม่ใช่สีชมพูอะไรของมึงเนี่ย
บ้านผมเขาเรียกกันน่ะ
เอาคนอีสานไอ้นุ่นคนตาย เออนี่คนนี้อ่าอ่าเชิญครับเชิญ
ภาษาท้องถิ่น
อ่าเชิญครับอนุรักษ์ท้องถิ่นเอาเลย
สีชมพู ผู้ชาย
ผู้ชายไม่ผู้ชาย
สีชมพู
อืม
เดอะบอยสิบเอ็ดเดอะบราสิบสามรวมยี่สิบสี่ครับผม
ขอบคุณครับเดอะปลา ต่อไปขอเชิญสีฟ้า เฮ้ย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  เฮ้ยไม่มีตำรวจที่ไหนเวลาเขารายงานแถวก็ยืนแบบนี้ไม่มีครับ ไม่เอาทำให้เหมือนตำรวจ เดี๋ยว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  มือมึงอะมือมึงอะ ดีดี เดี๋ยว ตาไม่ต้องหวานเยิ้มขนาดนั้นครับผมไม่เป็นเหยื่อคุณแน่นอน
สีฟ้า ชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถวเป็นสองแถววัดสิงห์บางแคครับ
สองแถววัดสิงห์บางแคกันโอ้โห
สองแถว
เอาตรงนั้นที่หากินนะวัดสิงห์บางแคที่หากินน่ะ
สองแถวสองแถว
รายงานดีๆ
สีฟ้า ชายสิบเอ็ด หญิงสิบสี่รวมยี่สิบห้าค่ะเอ้ยครับ
ขอบคุณฮะ ต่อไปขอเชิญสีม่วงครับ อะไรเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ทัศน์ อยู่ที่นี่นะฮะหอประชุมนะครับ
แท็กทีมดีมากทำงานเป็นทีม
เอ่อ นักเรียนมาหมดแล้วครับพุทธไทย
เอ้ยไปตัดผมร้านไหนวะ
อะไรนะพี่นะ เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับ
ร้านเดียวกัน ครบทุกสีแล้ว
ครับผมได้ครับผม
อ้าวขอเชิญสีแสดครับ
อ๋อคุยได้นิดหน่อยนะครับผม คุยนะครับคุยนะครับ
ตั้งแต่มาเป็นจราจรท่าข้ามมึงนั่งรายงานเลยเนาะ
ครับผมครับ
ดูเหมือนสีอื่นเนี่ยเขาวิ่งมาปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเคครับผมได้ครับ ครับผมครับครับ
คนหนึ่งคุยโทรศัพท์คนหนึ่งอ่ะ
ครับผมครับ
รายงานยอด นุ้ย มารายงานยอดดิ เฮ้ย
สีแสดผู้ชายสิบผู้หญิงสิบสองรวมยี่สิบสองครับ
ขอบคุณครับพี่หมีควาย เอาละครับยอดตามนี้นะครับครูฝึกถ้ามาเพิ่มกรุณาแจ้งด้วยนะครับโอ้โหมาอีกเพียบเลย
มาเยอะๆเลย
อ่ะฟังทางนี้ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นเดี๋ยวให้ครูฝึกเขาจัดการอ่ะฟัง จากนี้ต่อไปผมจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ทำน้องๆให้เป็นตำรวจนครบาลจิ๋วให้ได้ ฝึกดังต่อไปนี้ครับ สิ้นสุดคำว่ามหาข้าพเจ้ากำมือรวมร้องเฮ้ ต้องการแบบนี้ แถวตอนก็เหมือนกันครูฝึกจะกางมือออกแบบนี้สองข้างแถวตอนเรียนสองห้าข้าพเจ้า เฮ้เหมือนเดิมวิ่งไปหาครูฝึก เสร็จแล้วถ้าทำความเคารพ มือจะต้องตรงขนานแบบนี้อยู่แบบนี้ผิดมึงมาปาหัวกูเลยไหมล่ะ เฮ้ยครูฝึกสีเหลืองเนี่ยดูวุ่นวายเลยมานะครับนี่วันนี้ฮะ มือต้องแบบนี้อยู่แบบนี้ผิดเอามืออยู่แบบนี้ผิดนะครับทำให้มันถูกต้องสวยงามเป็นตำรวจนครบาลจิ๋วโดยเฉพาะรุ่น เพราะอะไรรู้ไหม ทั้งหมดจัดแถว ดีมากครับอย่าแผ่วอย่าเบา ทั้งหมดนิ่ง ครูฝึกครับหนึ่งชั่วโมงทำน้องๆให้เป็นตำรวจนครบาลจิ๋วพร้อมแล้วเชิญ
ใจเย็นใจเย็นเรายังไม่ต้องรีบเราฝึกฝีมือเตี้ย เราไม่ต้องไปไหนเราอยู่ที่ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อยู่แถวกลาง ยืนตรงนิดนึง โอ้โหม่วงวันนี้วนนี้ม่วงวนแบบนี้ วนมาม่วงวนมาวนมาวนมาดิ
สีเขียวสีเขียวสีเขียวไปฝึกตรงไหนมาฝึกตรงนี้สีเขียว สีเขียวครับสีเขียว เท้าชิดดิเท้าชิด เออ
ยกศอกแต่ไหลผู้ชายแต่ไหลผู้หญิงยกศอกติดติดคนทางขวาครับชิดคนทางขวาเข้ามาชิดคนทางขวาเข้ามา ยกศอกซ้ายขวามือขวาแตะมือเพื่อนแต่ไหล่เพื่อน ชิดเข้าไปครับชิดเข้าไป ผู้ชาย
ยืนตรงยืนตรงขาเดียว พี่สั่งอะไรนะต้องเชื่อฟังคำสั่ง ทำตามคำสั่งเราทราบ ถ้าอยู่ให้เลือกให้อยู่แบบตำรวจเราแล้วก็ฝึกโดนลงโทษอย่างเดียว เอาอยู่แบบหนึ่งหรือแบบสอง เอาถ้าอยู่แบบหนึ่งต้องมีข้อตกลงกันนิดนึงอยู่แบบหนึ่งหนึ่งสีม่วงกลองหนึ่งเสียงดังฟังชัดโปรดทราบ เสียงแค่นี้ไม่ได้ สีม่วงเราต้องเสียงดังฟังชัดโปรดทราบ นี่ดีมากพี่สั่งอะไรแล้วต้องทำตามคำสั่งสีพี่เป็นครูฝึกที่ใจดีที่สุดในบรรดาครูฝึกทั้งหมด ฝึกมาทั้งหมดร้อยกว่ารุ่นยังไม่เคยสั่งลงโทษใครเลย ถ้าสีม่วง เริ่มต้นที่ยี่สิบ ทราบ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆ
เอาแบะศอกมาหน้าๆนิดนึงแล้วคนต่อไปขยับมาชิดศอกเราคนสุดท้ายไม่ต้องทำเพราะไม่มีใครต่อเราทั้งหมดจัดเอา นี่ดังๆช่วยกันทุกคนเลยมันจะดังทั้งหมดจัดเอา โอ้ขอชมเลยเสียงดังดีมากนะครับเสียงดังดีมากขยับไปชนศอกเขาหัวแถวอยู่กับที่ไว้แค่นั้นแหละเออหัวแถวอยู่ที่ไว้ให้ชนศอกเวลา เวลาแบะแบะศอกมาด้านหน้านิดนึงอย่าให้ไปอยู่ด้านหลังนั่นแหละลูกนั่นแหละ
สั่งนิ่งอย่าหย่อนเข่าดูไม่ดีเลย นะห้ามหย่อนเข่าอย่างนี้ดูไม่สวยสั่งนิ่งกระตุกมือลงให้แข็งแรงพร้อมสะบัดหน้ากลับสีน้ำเงินทั้งหมดนิ่ง นิ่งแล้วนิ่งแล้ว อ้าวเช้านี้ฝึกระเบียบแถวนะหน้าตรง
เมื่อเราอยู่ร่วมกันระบบหมู่ความสามัคคีในหมู่คณะนะครับสีฟ้าเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องช่วยกันนะครับ ไม่อยากเหนื่อยนะครับเรามาฝึกแล้วฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับความอดทนอดกลั้นนะครับความสามัคคีมีวินัยนะครับอยู่สีเดียวกันกลุ่มเดียวกันต้องรักใคร่สามัคคีกันนะครับมีอะไรก็ต้องช่วยกันนะครับนะถูกทำโทษต้องทำร่วมกันเพราะฉะนั้นในหมู่รองในหมู่ต้องดูแลลูกน้องดูแล อย่างถ้าขวาหันซ้ายหันอยู่กับที่นะครับดูครับ
นะครับ นับดังๆช่วยกันนะ พอบอกขวาก็เปิดปลายเท้าขวาใช้ส้นเท้าขวาจุดหมุนพอซ้ายก็เปิดปลายเท้าซ้ายใช้ ส้นเท้าซ้ายจุดหมุนนะครับต่อไปกับหลังหันดูพี่นุ้ยกับหลัง เปิดปลายเท้าขวาหลังหัน ค้างไว้ก่อนนะ สองอ้าวจังหวะที่สอง นับ ดึงเท้าซ้ายมาชิดนะครับแต่เวลาหันเนี่ยนับไปเลยนะครับหนึ่งสองนะครับทำไมต้องเตะเท้าซ้ายไปตรงตัวเพราะว่าเวลาเราหันมันจะได้ไม่ล้มเก้า อ้าวตอนนี้พวกเรามาดีใจต้องหมดซ้าย แอะ ปลายเท้าซ้ายเลยซ้าย หัน เสียงเบาเสียงเบาเช้าเช้าเนี่ยอ้าปากเปล่งเสียงออกมาเยอะๆปอดมันจะได้ขยายปากจะได้ไม่เหม็นช่วยกันนับเสียงดังๆทราบ ทราบ อ้วน นี่ ไปข้างหน้าเลยเถอะไม่ต้องมาทำตาหวานใส่นะ เบื่อคนอ้วน อ่ะเธอไปรุ่น
เดี๋ยว กับหลังหัน หลังหัน นับหนึ่งเรามาคิดเป็นนับสองเอาลองดูเดี๋ยว กับหลังหัน ดัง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 กับหลังหัน โอ้เสียงเสียงมีแค่นี้นะเสียงโอ้เวลาหมุนนี่ไม่ต้องเนี่ยใช้ส้นเท้าทั้งที่ไม่ไปนะ ถ้าเราไม่ฝึกปลายเท้ามันหมุนไม่ได้จะหมุนยากลองดู กับหลังหันเปิดขา ลองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวกลับหลังหัน เสียงไม่ใช่เสียงนะบอก เสียงคนที่งงเสียง เดี๋ยวกลับหลังหัน เลย เลยดังเลย แล้ว